ท่านพุทธทาสท่านวงเล็บไปว่าการให้ฝ่ายวัตถุ จึงไม่เป็นการตอบแทนที่สมควรแก่กัน จริงๆแล้วผู้เจ้าตรัสในพระสูตรนี้มากกว่านี้ นะ มากกว่านี้เดี๋ยวจะให้ดูนะพระองค์ตรัสพระสูตรเต็มว่ายังไง ไปดูฉบับหลวง มาดูพระสูตรก่อน <coughs> พระสูตรเต็มของตรงนี้เป็นอย่างนี้ นะ คือ นางประชาบดีเนี่ย นะ นางประชาบดีโคตมีเนี่ยจะถวายผ้ากับพระพุทธเจ้า นะและพระเจ้าห้าม ให้ไปถวายในสงฆ์ นะ ไม่ยอมกัน นะ เห็นไหมชอบมีความเห็น นะ พระเจ้าจะให้อานิสงส์มากกว่าไม่เอาอีกนะ มองไม่ออกไง พระอานนท์ก็มองไม่ออก พระอานนท์ก็มาขอ พระเจ้าบอกดูก่อนโคตมี จงถวายในสงฆ์เถิด เมื่อถวายในสงฆ์แล้ว จักเป็นอันพระนางได้บูชาทั้งอาตมาภาพและสงฆ์ เห็นนะ นางประชาบดีก็เลยบอกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญผ้าใหม่คู่นี้หม่อมฉันกลอได้ทอเองตั้งใจอุทิศ พระผู้มีพระภาค ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์ได้โปรดรับผ้าใหม่ทั้งคู่นี้ของหม่อมฉันเถิด โอ้ไม่ยอมนะเนี่ย พระเจ้าให้ถวายในสงฆ์ก็ไม่ยอม นะ แม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามก็ยันกันอย่างนี้ นะ พระเจ้าพูดสามรอบพระเจ้าพอละ พระอานนท์อยู่ใกล้ๆพระอานนท์บอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคโปรดรับผ้าใหม่ทั้งคู่ของ พระนางมหาประชาบดีโคตมีเถิด พระอานนท์ขอแล้วต้องประกอบด้วยเหตุผลด้วย ดูพระอานนท์ให้เหตุผลอะไร นี่ พระนางประชาบดีโคตมี มีอุปการะมาก เป็นพระมาตุจฉาผู้ทรงบำรุงเลี้ยง ประทานพระขีระสะ นะ พระขีลรส แด่พระผู้มีพระภาคเมื่อพระชนนีสวรรคตแล้ว ได้โปรดให้พระผู้มีพระภาคทรงดื่มเต้าพระถัน แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงมีอุปการะมากแก่นางมหาประชาบดีโคตมี พระนางทรงอาศัยพระผู้มีพระภาคจึงทรงถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ได้ทรงอาศัยพระผู้มีพระภาคจึงทรงงดเว้นจากปาณาติบาต จากอทินนาทานจากกาเมสุมิจฉาจาร จากมุสาวาทจากฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเพราะดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยได้ ทรงอาศัยพระผู้มีพระภาค จึงทรงประกอบด้วยความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธ ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ทรงประกอบด้วยศีลที่อริยะมุ่งหมายได้ ทรงอาศัยพระผู้มีพระภาค จึงเป็นผู้หมดความสงสัย ในทุกข์ ในทุกขสมุทัย ในทุกขนิโรธ ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาได้ แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงมีพระอุปการะมาก แก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี นะ ยกทั้งคู่เลย ว่าต่างคนต่างมี อุปการะมากแก่กัน นะ และถ้าพระอานนท์พูดอย่างนี้ พระพุทธเจ้าไม่คัดค้านเนี่ย แสดงว่า นางประชาบดีนี่ได้โสดาบันแล้วนะเนี่ย นะ ถูกแล้วอานนท์ถูกแล้วอานนท์ จริงอยู่ ที่บุคคลใด <coughs> อาศัยบุคคลใดแล้วเป็นผู้ถึงพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะได้ เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดีเพียงการกราบไหว้ การลุกลับ ทำอัญชลีกรรมทำสามีจิกรรม ด้วยเพิ่มให้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และขีลานะปัจจัยเภสัชบริขาร บุคคลใดอาศัยบุคคลใดแล้ว งดเว้นจากปาณาติบาต จากอทินนาทาน จากกาเมสุมิจฉาจาร จากมุสาวาท จากฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเพราะดื่มน้ำเมาคือสุราและเมลัยได้ เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ตอบแทนต่อบุคคลนี้ด้วยดี เพียงการกราบไหว้ ลุกลับ ทำอัญชลีกรรม ทำสามีจิกรรม ด้วยการเพิ่มให้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่อริยะมุ่งหมายได้ เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดี เพียงการกราบไหว้ ลุกลับ ทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรม ด้วยเพิ่มให้จีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร บุคคลใดอาศัยบุคคลใดแล้ว เป็นผู้หมดความสงสัยในทุกข์ ในทุกขสมุทัย ในทุกขนิโรธ ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาได้ เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดี เพียงการกราบไหว้ การลุกลับ การทำอัญชลีกรรม การทำสามีจิกรรม ด้วยเพิ่มให้จีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจยเภสัชบริขาร ดูก่อนอานนท์ก็ทักขิณาปาติปุคลิมี14อย่าง จากนั้นพระศาสดาก็ บัญญัติการให้แก่บุคคลมี14แบบ นะ แล้วจากนั้นก็บัญญัติการให้ถึงสงฆ์ นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการ ตอบแทนนางประชาบดีให้ได้อานิสงส์สูงสุด คือให้ในสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ได้อานิสงส์มากกว่าการให้กับพระพุทธเจ้าโดยตรงเสียอีก สูงสุดนะ ท่านตรัสปาติปุคลิกมา14แบบ แล้วตรัสทานที่ให้ในสงฆ์มา ทานที่ให้ในสงฆ์ ไปขอสงฆ์เนี่ย นะ แม้สงฆ์ส่งภิกขุมารูปเดียวมารับเป็นตัวแทนของสงฆ์ นะ ก็ยังได้มากอานิสงส์มากกว่า การให้ทานโดยบุคคลทั้งหมด14แบบที่กล่าวมา โอ้ เห็นไหม แต่อานนท์ไม่รู้ประชาบดีไม่รู้ นะเห็นนะ เนี่ยพวกชอบแย้ง ชอบมีความเห็น ชอบขัดนะ ชอบเอาแต่ใจตัวเอง ชอบมีความเห็นตัวเองนะ คิดเองเออเองปรุงแต่งนะ มันต้องหยุดปรุงแต่งอ่ะต้องฟังใครฟังพระพุทธเจ้า